พ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่นอยในเรื่องคนที่บอกว่าเราแก่หรืออย่างประมาณนี้ ลาวสินอย ก็มีเรื่องจะพูดคุยกับทุกคนนะคะ ช่องของอายเนาะ โดยส่วนมากอายก็จะพูดเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวของป๊า เรื่องราวของครอบครัว แล้วก็เรื่องราวของคนที่อายรักนะคะ โดยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยพูดเรื่องราวนินทาใครที่แบบว่าเป็นทางลบเนาะ เพราะว่าบางครั้งเคยบอกแล้วว่าการทำสไตล์ของยูทูบเบอร์เขาจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปแบบไหนคนชอบดู คลิปแบบไหนคนให้การสนใจ เพราะว่าในเพลย์ลิสต์ใน YouTube เขาสิบอกเฮาเนาะว่าคนจะดูเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ในคลิปนี้เนาะ สำหรับวันนี้อายจะพูดในเรื่องหัวข้อว่า เมื่อวานนี้เนาะ อายก็ได้โทรหาป๊านะคะ ทุกคนจ๋า อายโทรหาพ่อใหญ่ แล้วทีนี้ก็คุยคุยคุยกันก็ประมาณ 10-20 นาทีเนาะ ช่วงนี้แกก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะทุกคนจ๋า ยุ่งในที่นี้คือแกทำเย็บหมอนนะคะ เย็บหมอน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เย็บโซฟงโซฟา เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดเรือนะทุกคน ว่าตอนนี้ฉันยุ่งๆ นะ ฉันเย็บผ้า ทำโซฟงโซฟา ทำปลอกมงปลอกหมอน เพื่อที่จะเดินทางไปเรือนะคะ ไปเรือ ไปทางตอนใต้ของเรือนะคะ เพื่อไปทำเรือนะทุกคนจ๋า เพราะว่าเพิ่นบอกว่าตอนนี้ฉันยังมีกำลังที่จะทำงานอยู่ ฉันก็อยากทำงานให้มันเสร็จ แล้วก็ฉันก็จะตั้งขายนะคะ จะตั้งขาย นั่นแหละ แล้วพอทีนี้อายก็เลยแบบว่าบางเทื่ออายก็คันแข้วเนาะ เรื่องเรือเนี่ย อายเคยบอกกับเพิ่นแล้วว่า แต่ก่อนน่ะ เรือลำที่เพิ่นขายไป แต่ก่อนมันเป็นลำที่ 7 นะคะทุกคน อันนี้เป็นลำที่ 8 ของเพิ่น อายเข้าใจว่ามันเป็นการที่เรารักนะคะ เราก็ซื้อ แต่ว่าบางครั้งเราก็ดูแรงของเราบ้างนะคะ ว่าเราสามารถเอาไปล่องได้ไหม ออกไปล่องได้ไหม ทำนั่นได้ไหม ทำนี่ได้ไหม ความต้องการทุกคนมีหมดนะคะ อายก็เลยบอกกับเพิ่นว่า ตอนที่สิซื้อเรือนะ เธอคิดดีแล้วเหรอที่เธอจะซื้อเรือ อายก็ว่าจั่งนี้ เพิ่นบอกว่า ฉันจะซื้อเรือ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าฉันไม่ซื้อเรือ ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร เพิ่นว่าจั่งนี้นะคะทุกคน ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร โอเค อายก็บอก ก็แล้วแต่ เพราะว่าหนึ่งคือเรือนี่ภาระมันเยอะมากนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าใจเนาะ จอดอยู่ในท่าเรือนะคะ ค่าจอด ค่าภาษี ค่านั่น ค่านี่ก็เหมือนกันเลยเนาะ ต่างประเทศมันก็ แล้วทีนี้คือมากไปกว่านั้น เรือนี่ค่าจอดแพงแฮง ปีละเป็นแสนๆ นะคะทุกคน ปีละเป็นแสนๆ นั่นก็คือจอดซื่อๆ ก็ถึงเธอจะไม่ได้อยู่ จอดเฉยๆ ก็จ่ายประมาณนั้นนะคะ แต่บางท่าก็แพงกว่านั้นอีกนะคะ ยิ่งอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ย นั่นแหละค่ะ ก็อายก็บอกกับเพิ่น ก็เตือนเพิ่นไปแล้ว แต่เพิ่นบอกว่า ก็ฉันอยากได้ โอเค อายก็บอกเพิ่น แล้วพอทีนี้ พอกลับมาจากสวีเดนปุ๊บนะคะ เพิ่นก็บอกกับอายว่า ฉันจะรีบซ่อมเรือให้มันเสร็จทำให้มันเสร็จแล้วฉันจะตั้งขาย เพราะว่าฉันคงไม่มีปัญญาที่จะไปล่องเรือแล้ว ฉันก็คงจะออกไปทะเลไม่ได้แล้ว อย่างประมาณนี้เออเพราะว่าฉันคิดแล้วคิดไว้ว่าถ้าสมมติฉันไม่ทำตอนนี้ ฉันก็คงไม่มีแรง ไอ้บ่ว่าวนะทุกคนจ้าเออไอ้แล้วแต่ แล้วพอทีนี้ ว่าไปว่ามาเพื่อนก็เลยบอกไอ้ว่า เออ มีคนคอมเมนต์ฉันนะเพราะว่าไอ้บอกคอมเมนต์อะไร เพิ่นบอกว่าเพิ่นไป translate เพิ่นไปแปลมาเขาเจ้าบอกว่า ฉัน พ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่นอยในเรื่องคนที่บอกว่า เราแก่หรืออย่างประมาณนี้เราสินอยแฮงขนาดเลยด้วยความที่ว่าเรานะมีปมด้อยนะคะปมด้อยในที่นี้คือด้วยความที่เราอายุห่างกันมากเนาะพ่อใหญ่ 80 นะคะไอ39 41 ปีในการที่เราอายุห่างกัน มันเป็นการปมมีปมเป็นปมด้อยของเราว่าเราอยากเฮ็ดจังไหนก็ได้ที่แบบว่าให้ไม่แก่ เท่าอายุของตัวเอง ทั้งๆที่ไอก็บอกกับเพื่อนเสมอว่าเพื่อนเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่ดูไม่แก่กับคนอายุ 80 81 ไอซิบอกเสมอ แต่เพื่อนก็สิคิด คือมันมีปมอะพี่น้องคนมันมีปมในหัวนี่คือแบบว่า คนเห็นฉันอย่างเงี้ย แล้วฉันอะมีแฟนอายุน้อย เขาก็คงจะคิดว่า ฉันแก่ ฉันตันหากลับอีหยังประมาณนี้นะเออเป็นความคิดของเรา พี่น้องจ๋าไอเลยบอกกับเพื่อนว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างประมาณนี้นะแล้วเพื่อนโอเคกลับมานี่เดี๋ยวมันสิไปไกล แล้วเพื่อนก็บอกกับไอว่า มีคน คอมเมนต์มา บอกว่า ฉันแก่มากเลยอย่างประมาณนี้นะ เพราะว่าเพิ่น translate จากไทยนะคะ จากไทยไปเป็นฝรั่งเศส มันก็ไม่ได้เป๊ะเนาะการแปลภาษานะทุกคนจ้ะไอก็เลย ไปเบิ่งว่าไผเม้นนะไอก็เลยไปเบิ่งความหมายของเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้บอกว่าพ่อใหญ่ แก่ แต่ว่า ความหมายของเพิ่นคือเหมือนว่าป้าดูแก่ขึ้นนะ อย่างตั้งแต่ไม่มีน้องอายอย่างประมาณนี้นะป้าดูแก่ ขึ้นมากนะเพิ่นเลยว่าจังนี้แล้วอายเลยบอกว่า เอ้าเธอก็ต้องยอมรับความจริงสิเพราะว่าแต่ก่อนพี่น้องจำได้บ่ที่รอบแรกที่เขาเจ้าบอกว่า เธอดูแก่ เธอดูแก่ เธอดูแก่นะพ่อใหญ่ก็บ่เข้าคลิปกับอายเลยพี่น้องจำได้ปะเอออันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะคะ แล้วไอเราบอกว่าเธอจะไม่ยอมรับความจริงเหรอพ่อใหญ่บอกว่ายอมรับความจริงอยู่ แต่ว่า หรือว่าเป็นเพราะผมฉันขาวหรือเปล่าอย่างประมาณนี้นะ เพราะว่าแต่ก่อนจะย้อมผมตลอดไอบอกว่า เธอก็ต้องยอมรับความจริง ถ้าเธอเจอเหมือนฉันเนี่ยเธอจะหนักมากเลยนะไอก็ว่าจะนี่ เธอห่วยบอกว่าแต่ละเทื่อเนี่ยฉันเจออะไรบ้างนะคะ ฉันเจอเยอะแยะไปหมดนะคะคอมเมนต์มีแต่ลบๆ แต่ฉันก็ผ่านมันมาได้ แต่เธอเวลาเธอเจอคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดี คือไอบอกว่าการที่เฮาสิมาอยู่ในวงการแบบนี้ การทำ YouTube อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะให้แต่คนชม อายว่าจังนี้ แต่ก่อนอายก็รับไม่ได้ อายก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันในการที่แบบว่าคนคอมเมนต์ลบๆ ฉันคิดมาก บางเทื่อก็เป็นโรคซึมเศร้า บางเทื่อก็คิดหลายน้ำตาไหล ก็ผ่านมา แต่พ่อใหญ่เพิ่นยังไม่ได้เจออะไรที่แบบว่าคอมเมนต์แบบว่าแต่ก่อนนะ คลิปแรกของเพิ่นที่บอกกับเพิ่นว่าเป็นเฒ่าหัวงูหรือหยังแบบนี้นะ พ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่แบบวางตัวค่อนข้างที่จะดีมาก แต่พอมาเจอแบบว่าคอมเมนต์แบบนี้อะ ด้วยความที่เพิ่นก็บ่แม่นคนที่คิดไม่ดีอะ เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นก็สิคืออายนี่ ถ้าไม่ชอบอะไรฉันก็ไม่เข้าไปดู แต่ว่าฉันไม่เคยไปคอมเมนต์ลบๆ อหย่างประมาณนี้ แต่ว่าเขาเจ้ามาคอมเมนต์แบบทำนองแบบว่าตัณหากลับหรือหยังแบบนี้นี่ เพิ่นสิเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าฉันรับไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคือเราก็มีปมในการที่ว่าเฮาห่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างว่าแหละทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะ ความรักมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็สวยงามเสมอ นั่นแหละค่ะ อายก็เลยบอกว่า เขาก็เม้น มันก็เป็นเรื่องจริง แล้วเธอจะอะไร ฉันไม่อะไรหรอก แต่ว่าฉันก็แค่พูดให้เธอฟัง แต่จริงๆ อะ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ อายก็เลยบอกจังนี้ แต่ว่ามันด้วยการที่เฮาเอาไปแปลภาษา มันก็เลยแลดูแรงนะคะ บางเทื่อการแปลภาษามันบ่ได้เป๊ะได้ทุกคน ดูคำแปลอย่างแบบนี้ แต่ว่าเพิ่นเลยบอกว่า เออ ฉันคงแก่ ฉันน่าจะเอาอีกละ เรื่องเดิมๆ อายเลยคิดว่า แต่ก่อนน่ะ อายบ่เคยเชื่อเลยที่เขาบอกว่าคนแก่ยิ่งแก่ก็เหมือนเด็ก อายไม่เคยเชื่อเลยนะทุกคนจ๋า จนอายมาเจอพ่อใหญ่มาปีนี้นะ ปีนี้ปีก่อนเนี่ย อายจึงรู้ว่า เออ เราก็เริ่มจะน้อยใจ จังนั้นจังนี้ นี่ก็ แล้วก็คนที่อายอยากเว้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เพิ่นถามว่า ถ้าพี่เป็นพ่อใหญ่ พี่ก็เลือกที่จะให้น้องอายไปเหมือนกัน เพราะว่าน้องอายกลับไทยแต่ละครั้งค่อนข้างที่จะนานเลย ดูเหมือนไม่สนใจ ดูเหมือนไม่รักแกนะคะ ทั้งๆ ที่น่าจะกลับไปดูแลแกแล้ว ได้แล้ว บางครั้งเนาะ อายไม่ได้อธิบายแบบละเอียดยิบนะ ละเอียดยิบว่าเหตุผลทำไมอายไม่ได้กลับไป บ่แม่นว่า เออ อายอยากอยู่นี่ หรืออายไม่อยากกลับไป บางครั้งพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ให้อายกลับไป เพราะว่าความที่เฮาเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร มันอิสระ แต่ด้วยความที่เฮาก็คิดว่า เออ เราอายุหลายแล้ว เฮาก็อยากแบบว่า เออ มาอยู่ประเทศไทยแค่เดือน กลับไปอยู่โน่น แต่เราก็ไม่ได้ต้องการ อายอยากให้ทุกคนเข้าใจอายบ้างนะทุกคน ที่อายไม่ได้กลับไป ไม่ใช่ว่าปากเจ้าก็บอกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงเรา แต่ว่าเจ้าคือบ่กลับไป นี่แหละค่ะ พออายเว้าปุ๊บ ทุกคนก็สิ บางคนก็สิว่าอายนะเว้าวกไปวนมา การกระทำของอายกับคำพูดมันบ่ได้คือกันเลย ปากเจ้าจะบอกว่าเจ้าเป็นห่วง แต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่กลับไปนะ แบบนั้นอีก เอ้า เดี๋ยวอายสิถามกลับไป ถ้าอายกลับไปแล้วอายได้ไปเช่าโรงแรม หรือว่าอายได้ไปอยู่ตรงอื่นเนี่ย อายสิกลับไปเพื่อหยังนะ เรากลับไปเขาไม่ได้ต้องการให้เราอยู่ ก็คือเราก็จะกลับไปทำไม พี่น้องก็มองเห็นอายบ้าง ไม่ใช่ว่าอายไม่อยากจะกลับไป พอ เห็นอายแบบนี้ก็บอกว่าอายมามีความสุขคนเดียวทิ้งคนแก่อยู่โน่นอยู่นี่ก็เข้าใจแกก็คงจะน้อยใจแกก็เลยไม่อยากให้กลับไป อายนี่กลับได้ตลอดอายบอกแล้วอายกลับได้ตลอดให้อายกลับอายก็กลับ ให้อายกลับอายก็กลับบางครั้งเราก็บ่อยากให้กลับด้วยความที่แบบว่าเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะคะทุกคน ก็เข้าใจอายแน่นะคะ ถ้าสมมติว่าอายบ่เว้าก็มาเว้าใส่อายเพราะบางเทื่อเขาเจ้าก็บ่ได้เห็นคลิปที่อายเว้านะคะเพิ่นก็งงว่าป๋าก็ว่าเป็นห่วงอยากดูแลอยากดูแล แต่ว่าไม่เห็นกลับไปสักทีงงมากกับผู้หญิงคนนี้บ่ต้องงงเด้อ บ่ต้องงงอายเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่า อายกลับไปได้เสมอ อายกลับไปได้ตลอด แต่ว่าบางครั้งพ่อใหญ่เพิ่นไม่ให้อายกลับเหมือนล่าสุดที่อายอยากกลับเพิ่นก็บ่ให้อายไปแล้วสิให้อายอยู่จังไดอายถาม นะคะด้วยเหตุผลที่เพิ่นบอกว่าถ้าสมมุติว่าอายไปเพิ่นก็ฮู้ว่างานหลักของอายอะคือ YouTube เพิ่นก็ต้องพาอายไปนั่นไปนี่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มีงานที่จะต้องทำนั่นก็คือทำเรือให้มันเสร็จแล้วฉันก็จะไม่มีเวลานี่คือเป็นเหตุผลของเรานะคะแล้วก็หลายครั้งที่อายกลับมาเพิ่นอยากให้อายอยู่ประเทศไทยบ้างนะคะบางครั้งเพิ่นต้องการความเป็น ส่วนตัวรอบก่อนก็คือเพิ่นเห็นรถบ้านอายมาอยู่6 เดือนคือกันแต่ไหนแต่ไรนะคะ บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะ เอาความคิดตัวเองขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจว่าปากก็บอกว่ารักบอกว่าเป็นห่วงไม่อยากทิ้งแก แต่ว่าไม่เคยอยู่ด้วยกัน อายเป็นคนสาธารณะและป้าเพิ่นก็ทำคลิปก็จริง แต่เพิ่นก็ไม่ได้พูดเรื่องส่วนตรงส่วนตัวโดยที่เพิ่นไม่ได้บอกว่า ฉันขอออกมาอธิบายนะที่ฉันไม่ให้ KPP มาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร เพราะว่าเรื่องส่วนตัวพ่อใหญ่แกจะไม่ออกมาในโซเชียลอยู่แล้วขนาดว่า Facebook แกยังไม่มีแกยังไม่เล่นขนาดไอเล่น Facebook เพิ่นยังบอกว่า อย่าเอาสถานที่อย่าเช็คอินอย่าเอารูปลงนั่นนี่เพิ่นก็ยังห้ามเพื่อที่จะ ไม่ให้อายเล่นนะทุกคน นั่นแหละค่ะนี่คือยังดีนะที่เพิ่นเฮ็ด YouTube ที่เพิ่นเฮ็ด YouTube นี่เหตุผลคือเพิ่นชอบรถ ชอบเรือ เพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นหนทางหนึ่งที่เพิ่นได้สื่อออกไปให้คนที่ชอบเหมือนกันได้เห็นนะคะ ถ้าถามว่าการเปิดสร้างรายได้เนี่ยพ่อใหญ่นี่สมควรที่จะเปิดสร้างรายได้ ได้ตั้งนานแล้วนะเพราะว่ายอดวิวของป๊าก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะการคนติดตามก็พันกว่าแล้วก็ไอคิดว่ามันน่าจะผ่านแต่เพิ่นก็ยังไม่ได้ดำเนินการอีกอย่างเพราะว่าเพิ่นคิดว่าฉันก็ทำได้แต่ไอก็บอกกับเพิ่นว่าก็ลองตรวจสอบดูเผื่อมันผ่านกฎแล้วอย่างน้อยเนาะค่าเสียเวลาเดือนละ100-200 ดอลก็ยังโอเคนะในความคิดของอายนั่นแหละเพิ่นเลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะตรวจดูแล้วก็อายก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเธออยากกลับมาทำจริงๆเธอลงอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เลยอายว่าจังนี่เพราะว่าถ้าสมมติว่า ปีหนึ่งลงเทื่อหนึ่งแบบเนี้ย YouTube ระบบ AI มันก็คิดว่าเฮาน่ะเซาแล้วเซาเฮ็ดแล้ว แล้วบัดนี้ชั่วโมงที่เราสะสมมามันก็หมด แต่ว่าคนติดตามก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่า 4,000 ชั่วโมงอะมันก็จะหายไป ก็เป็นการเริ่มต้นศูนย์ใหม่ ไอก็เลยบอกว่าจะนี่ไอไม่ได้ซีเรียสไอเลยไม่ได้ซีเรียสนั่นแหละค่ะไอก็เลยบอกเออก็ไม่เป็นไรนั่นแหละไอก็เลยมาว่าให้พี่น้องฟังว่าบางครั้งอะ เพราะอย่างนี้เจออย่างที่แค่น้อยนิด เราด้วยความที่เราเป็นคนจิตใจค่อนข้างที่จะดี sensitive พอเจอคอมเมนต์เนี่ยเราก็มาคิดว่าเออฉันแก่ฉันไม่โอเค ฉันไม่อยากออกคลิปพอเห็นหน้าเจ้าของแล้วก็ ริ้วรอยฉันขึ้น ฉันอยากไปดึงหน้า ทั้งๆที่ไอบอกว่าเจ้าอายุ 80 แล้วจะสิมาดึงหน้าให้หยัง นั่นแหละค่ะ เจ้าสิมาดึงหน้าให้หยัง เจ้าก็หน้าตาดีของเจ้า เจ้าก็ดูดีของเจ้า เออสิมาเฮ็ดให้หยัง ไม่รู้อ่ะ ฉันอยากตัดเคยบอกเลยฉันอยากตัดให้เป็ดกินตรงนี้แล้ว คือแต่เราเครียดให้อายแหละ เป็ดอยู่ไสมันสิกิน มันหยาบไอ้ว่าจะกินความเว้าหยอกนะแต่ก่อนเว้าหยอกได้นะคะ ทุกคนแต่ก่อนไอ้ก็เว้าหยอกของไอพูดตลอดเลยนะแต่พักหลังๆเนี่ยแกก็จะน้อยใจนะเมื่อไอบอกกับเราอะ เหมือนเธอเราเคยบอกกับไอว่าเออเธอมันยังเป็นเด็ก เธอสามารถหาใครก็ได้ประมาณนี้ไอบอก of course แน่นอนไอตอบแบบนี้เลย บางเทื่อนะเออไอก็อยากให้ฮู้ว่าแบบความรู้สึกของไอเป็นแนวใดประมาณนี้นะเพราะว่า ก็อยากให้แบบ ให้ฮู้คือกันแบบนี้นะ บางเทื่อชีวิตคู่อะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ perfect ดอก อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า เราอาจจะคิดว่าเออไออาจจะทำศัลยกรรมตอนนี้ไออาจจะยังบ่โอเคบ่เป๊ะแต่อนาคตไออาจจะสวยจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า เออเรายิ่งอายุเยอะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะเออเราก็คงสิคิดอีหยังเยอะแยะไปหมด ก็เลยคิดว่า เออ เบิ่งเอาพี่น้องจ้าอย่ามาตอดว้ายไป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 อุ้ยอุ้ย ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนอยากเดินด้วยกลีบกุหลาบหมด แต่บางครั้ง มันก็เจอขวากหนามแน่ก็บ่เป็นหยังรสชาติชีวิต เออ โคตรดีเลย บางครั้งก็เนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย